เชื่อว่าหลายคนในสังคมไทย คงจะมีคำถามนี้ภายในใจว่า แท้จริงแล้วในสังคมทุกวันนี้มันมีความยุติธรรมอยู่จริงหรือไม่ และถ้าหากกระบวนการยุติธรรมนั้น กลายเป็นไม่มีความยุติธรรมขึ้นมา เราจะเรียกร้องอะไรจากใครได้หรือไม่ สิ่งนี้เองคือหัวใจหลักสำคัญของหนังเรื่อง คืนยุติ-ธรรม ภาพยนตร์ไทยน้ำดีที่ทำให้เห็นว่าหนังไทยดีๆนั้นยังมีหวังในประเทศนี้ คืนยุติธรรมฉายในปี 2020 ว่าด้วยเรื่องราวของมานพชายหนุ่มผู้มีอนาคตไกล และมีภรรยาสาวสวยชื่อดวงใจที่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆครับ วันหนึ่งดวงใจกลับมาถึงบ้านก็ร้องไห้เสียใจ บอกกับมานพว่าเธอถูกสิทธิชน เจ้านายผู้มีอำนาจของเธอนั้นข่มขืน และในคืนนั้นเอง มานพจึงเข้าไปที่ออฟฟิศของนายสิทธิชนครับเพื่อหวังจะแก้แค้นแต่จากการต่อสู้กันทำให้แฟนสาวของเขาต้องตายด้วยการถูกยิงครับ แต่ผลจากการพิสูจน์หลักฐานแล้ว และรวมถึงที่นายมานพนั้น มีอดีตเป็นคนติดยามาก่อนทำให้มานพเป็นผู้ต้องหาฆ่าภรรยาของเขาเอง อันเนื่องมาจากความหึงหวงครับ อีกทั้งยังมีหลักฐานมัดตัวเขาอย่างหนาแน่น และหลังจากเหตุการณ์นั้นเอง อาการทางด้านจิตใจของมานพก็ไม่เหมือนเดิม ทางแพทย์ลงความเห็นว่าการกระทำของมานพที่ทำให้ภรรยาเสียชีวิตนั้น เกิดจากอาการทางจิตที่ไม่ปกติด้วย นายมานพจึงได้รับการตัดสินลงโทษประหารชีวิต และให้ไปรักษาอาการทางจิตให้หายก่อน ค่อยมารับโทษในภายหลังครับ หลังจากที่ต้องติดคุกไปนานถึง 6 ปี นายมานพได้พบกับการดา จิตแพทย์สาวที่เข้ามาดูแลรักษาอาการทางจิตของเขา เธอมาดูแลมานพที่บ้านตามวันเวลาที่กำหนด และเธอได้ให้ผู้ช่วยสาวรวมถึงช่างภาพถ่ายทำวิดีโอติดตามมาด้วย เพื่อสังเกตอาการของมานพ ซึ่งหมอการดาเชื่อว่ามานพอาจมีอาการทางจิตที่ซับซ้อนกว่าที่คิดก็คือ ภาวะจิตแตกแยก เป็นคนหลายบุคลิก มานพมีบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งภายในจิตใจ จะแสดงออกมาเพื่อคอยปกป้องตัวตนของเขา ที่สำคัญบุคลิกนี้จะออกมาแก้แค้นให้กับมานพเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมา เรื่องราวของมานพในคืนยุติ-ธรรมนั้นจะเป็นอย่างไร ทุกท่านสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix เลยครับ หนังดำเนินเรื่องไปตามแนวหนังแนวแก้แค้นทั่วไปก็คือ เริ่มแก้แค้นผู้คนไปตามแบบขั้นบันไดจากด้านล่างสุด ไปจนถึงแก้แค้นตัวการสูงสุดครับ และทุกการแก้แค้นนั้นก็จะค่อยเล่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวละครมานพที่ถูกกระทำทำให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวความเป็นมาตามลำดับขั้นตอนแบบค่อยเป็นค่อยไปเล่าแบบไม่รีบเร่ง สร้างความผูกพันให้กับคนดูกับตัวละครมานพได้เป็นอย่างดีครับ บ่อยครั้งที่หนังทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าสะใจแทนมานพและหมั่นไส้ตัวละครร้ายที่ทำกับมานพมากครับ แต่ทุกเหตุการณ์แก้แค้นนั้น ก็มีการตั้งคำถามย้อนกลับมาบ่อยครั้งว่า หากไม่มีการกระทำในบางสิ่งบางอย่างนั้น ก็จะไม่มีผลบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แท้จริงแล้ว จุดเริ่มต้นของบันไดแห่งการแก้แค้นนั้นอาจจะเกิดจากตัวเราเองก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้เป็นปลายเปิดครับ และไม่มีการตอบที่ชัดเจนจากหนังด้วยครับ หนังใช้วิธีการเล่าเรื่องโดยให้ตัวละครหมอ ผู้ช่วยหมอ และช่างภาพ ติดตามชีวิตของนายมานพไปในค่ำคืนคืนหนึ่งครับ ช่างถ่ายภาพนั้นสามารถบันทึกภาพวิดีโอเกี่ยวกับการกระทำของมานพได้ ดังนั้นคนดูจะได้เห็นภาพการแก้แค้นของมานพไปพร้อมๆกับทีมงานของหมอครับ ซึ่งหลายภาพหลายการกระทำนั้น หากจะพูดในแง่ความสมเหตุสมผลแล้ว ก็มีหลายจุดในหลายประเด็นที่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตาม หนังก็เลือกวิธีการเล่าเรื่องเช่นนี้ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจเลยครับ หนังมีการยกประเด็นความไม่ยุติธรรมของสังคมไทย เป็นประเด็นที่คนไทยกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เป็นประเด็นที่ทำให้คนไทยตั้งคำถามว่า เงินมีอำนาจเหนือความยุติธรรมจริงหรือ เป็นการจิกกัดคดีความนี้ได้อย่างเจ็บแสบครับ และเป็นการตั้งคำถามย้อนกลับไปว่า หากศาลยุติธรรมไม่สามารถสร้างความยุติธรรมให้กับคนในสังคมได้แล้ว ก็ต้องมีศาลเตี้ยที่ใช้ความรุนแรงในการตอบโต้ นี่แหละที่จะคืนความยุติธรรมให้กับผู้คนได้จริงๆ แม้ความเป็นจริงจะทำไม่ได้ก็เถอะครับ คืนยุติธรรมมีการซ่อนความลับเอาไว้หลายจุด และเมื่อมีการดำเนินไปถึงค่อนเรื่องแล้ว ก็เหมือนกับว่าหนังจะจบลงไปครับ แต่ด้วยความชาญฉลาดของทีมผู้สร้างและผู้เขียนบท ก็ยังสามารถจับอีกหลายสิ่งหลายอย่างมาใส่ไว้ในหนังได้อีก จับจุดเล็กจุดน้อยที่เคยผ่านมาแล้ว ย้อนกลับมาเล่นในช่วงท้ายเรื่องได้อีกหลายจุด และมันค่อนข้างทรงพลัง และส่งผลถึงอารมณ์ของหนัง รวมถึงส่งผลมาถึงอารมณ์ของคนดูด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบมากก็คือ เขาได้ซ่อนประเด็นบางอย่างเอาไว้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ใหญ่มาก ถือว่าเป็นบิ๊กไอเดียที่สำคัญของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ รับรองได้ว่าหากใคร ได้ดูมาถึงจุดนี้แล้ว ก็จะได้รับรู้ภูมิหลังของตัวละครตัวนี้ และต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวครับ จะเรียกได้ว่าเป็นการหักมุมก็ว่าได้ และการหักมุมนี้ ผมว่ามันดีกว่าหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องด้วยซ้ำครับ หนังเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีมากเลยครับ จุดที่ชอบมากๆอีกจุดหนึ่งก็คือ หนังใช้สัญลักษณ์ในการเล่าเรื่องได้ดีมาก และเปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่างได้ดี โดยเฉพาะในประเด็นที่เปรียบเทียบตัวละคร2ตัวก็คือ 1. ตัวละครที่ถูกกระทำแต่ไม่ยอมอยู่เฉย ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตนเอง ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมครับ ไม่ว่าวิธีการเรียกร้องนั้น จะเป็นวิธีการที่ไม่เป็นธรรมก็ตาม นี่คือการแสดงการแก้ปัญหาจากการกระทำประเภทนี้ครับ และ 2. ตัวละครที่ถูกกระทำแต่กลับไม่ทำอะไรเลย จนกลายเป็นว่าเกิดกระบวนการป้องกันตนเองของสภาวะจิตใจ ให้เกิดการยอมรับในบางสิ่งบางอย่าง เป็นวิธีการแสดงการต่อสู้ ปัญหาที่เกิดจากจิตใจครับ ทั้งสองสัญลักษณ์นั้นก็นำมาเปรียบเทียบกันอีกว่าสิ่งใดคือการกระทำที่ถูกต้องที่สุดครับ หนังสร้างความตึงเครียดให้กับคนดูได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบครับ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอชื่นชมนักแสดงทุกคนครับ โดยเฉพาะจิรายุทธตันตระกูล ในเรื่องนี้เขาเล่นได้พอดิบพอดี เข้ากับบทและอารมณ์ของตัวละครสำหรับในยุคนี้ในด้านฝีมือการแสดงแล้วคงไม่พ้นคนนี้ไปแล้วนะครับ เก่งจริงอะไรจริง และสำหรับผมอัตราส่วนความดีงามของคืนยุติธรรม 50% นั้น ก็ต้องขอยกให้กับการแสดงของเขานี่แหละครับ นอกจากนั้นอีก 50% ก็ต้องขอยกให้กับวิธีการเล่าเรื่อง และบทของหนังที่เข้มข้น รอบคอบ ขมวดปมปัญหาได้อย่างหมดจด เก็บรายละเอียดได้ครบ จุดนี้ต้องขอชื่นชมทีมเขียนบท โดยเฉพาะกันประวิทย์ ภูวดลวิสิทธิ์ผู้กำกับ และนนทรีนิมิบุตรโปรดิวเซอร์ครับ นอกจากนี้ในส่วนของฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป แม้ว่าฉากแอคชั่นการไล่ล่าหลายฉาก ดูแล้วไม่ค่อยน่าจะเป็นไปได้ก็ตาม แม้จะเป็นหนังแนวแก้แค้น แต่เขาก็ไม่ได้เน้นถึงวิธีการแก้แค้นแบบโหดๆมากนัก หากเปรียบเทียบกับหนังแนวแก้แค้นของต่างชาติ เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่อเมริกาก็เทียบไม่ได้เลยครับแต่เรื่องเลือดสาดนั้นก็มีให้เห็นอยู่ไม่น้อยเลยครับ นับเป็นหนังแนวแก้แค้นระทึกขวัญที่ดูสนุกมากๆ มากที่สุดเรื่องหนึ่งที่ไทยเคยทำมาเลยก็ว่าได้ครับ กล่าวโดยสรุปคืนยุติธรรม เป็นการตั้งประเด็นคำถามถึงความยุติธรรม และกระบวนการให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมตลอดทั้งเรื่อง การดูคืนยุติธรรม จึงไม่ใช่ได้แต่ความสนุกสนานเพียงอย่างเดียว มันยังได้ฉุกคิดอะไรหลายๆอย่าง และตั้งคำถามกับสิ่งที่เราได้เห็นในสังคมไทยปัจจุบันอีกด้วย นับเป็นหนึ่งในหนังไทยชั้นดี ที่อยากจะขอร้องให้ทุกคนได้ชมกันจากใจจริงครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ คืนยุติธรรมเอาไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบคลิปของเรา กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ